เฮ้ย อาจารย์เอกใจเย็นๆอาจารย์เอกเอาดีๆ อาจารย์เอก ซัดเลยนะ ใจเย็นใจเย็นใจเย็นธนัทครับเอนดูโรสายเมา โอ้ยอาจารย์เอกผ่านเว้ยเยี่ยมครับ เยี่ยมโอ้โห แอบบรรดาครับบรรดาสายลุย ไปลุย
เนินนี้ไม่สามารถทำอะไรใครได้แล้วครับ
ผ่าน
นี่ครับไม่สามารถทำอะไรใครได้แล้วครับเนินนี้
สุดยอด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 เว้ยสุดยอดเว้ย ใจเย็นใจเย็นใจเย็น ใจเย็นพี่รอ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  ผ่าน ยอกไป ใส่เลย เรียบร้อยละ
เรื่องแค่อย่างเนี่ย
เอาเกียร์ต่ำๆหน่อย
เปิดซ้ายขวาเลย เปิดซ้ายขวาได้เลย
หลบได้หลบเลย
ไปซ้ายขวาได้เลย
อย่าบังครับอย่าบังผมอย่าบังผมอย่าบังผมเคลียร์เคลียร์เคลียร์
ไปซ้ายขวาได้เลย
ใส่เลยไหม เอาเนี่ยในนี้พี่เลือกเอาลายเลย เรียบร้อยเรียบร้อยเรียบร้อย
ไปโอ้โหแซงได้ครับ ผ่านเครื่องทางไปสบายแล้วครับ ไม่มีอะไรครับ
ผ่าน มา โอ้
นี่ครับมันต้องขึ้นซิกแซกอย่างนี้ครับเห็นไหมครับ มาเจอนี่มาดิ
หนุ่มมาแล้วมารอบสอง
ไอ้หนุ่มมาแล้วมา
ไอ้หนุ่มพลังมาไอ้หนุ่มพลังมา ไอ้หนุ่มพลังมาล้อยกแน่
ตามมาครับ หางจะลุยครับ โอ้
เรียบร้อยไปแล้วครับหนูมาลังมา
ย มันต้องอย่างนี้ครับ อร่อยแน่นอน
แน่นอนแน่นอน มา สลับสายลุยครับวันนี้ นะครับ แน่นอนว่ะเย้ กูมาแล้วเว้ย กูมาแล้วเว้ย เนี่ยครับหนูมาลังมาหนูมาลังมา มาก่อนมาก่อน เฮ้ยนักแข่งช่วยกันได้เว้ย มึงจะไปเองหรือมึงจะช่วยกันแล้วแต่
ไปเลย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 
มั่นใจไปเลยครับ
ไปเลย
เปิด
ไต่ได้ละอันนี้ไต่ได้ละ
อีกนิดเดียวอีกนิดเดียว โอ้โห มันเป็นยังไงมันเป็นยังไง นี่ครับป้าขอแล้วครับอีกรอบไป ผ่านแล้ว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  ผ่านเยี่ยมป่าลุยต่อ
ใส่ของเกียรติของฟ้าสีโต
หนุ่มพลังมา หนุ่มพลังมา อ้าวใครพร้อมไป ลุย ใจเย็นใจเย็นตั้งหลักกันดีตั้งหลักกันดี ไปดีคนไปดีละคนส่งมาส่งมาก่อนใจเย็น
คนละคนนี่ไปได้ละ
โอ้ดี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 ไปอีกหน่อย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 
โอ้
ตั้งลำดีตั้งลำดี เอาแว่นเลยครับแว่นมาเกะกะ แว่นมาเกะกะแว่นมาเกะกะดูลายดีดูลายดีดี ดูลายดีดี นักกีฬาช่วยกันได้ ไม่มั่นใจมึงจับมือกันเลย
ลบหน่อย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 
เอาเคลียร์ครับพร้อม เอ้ยพี่ออดมาออดมาว่ะสวัสดีพี่ออดยา
ลบหน่อยลบหน่อย
ติดตามรับชมความมันครับกับบรรดาผู้พิชิต กับเนินหน้าที่พวกท่านต้องเจอนู่นละครับ Hard Enduro สิงห์ปาร์ค ผ่านแล้วนะผ่านแล้วนะผ่านแล้วนั่นแหละไปอย่างนั้นแล้วครับ เนี่ยบรรดาสายลุยนะครับ
ทีละการได้ทีละการทีละการ
ใจเย็นๆพี่ใจเย็นๆมันจะบางลายกันครับ มากลับมาครับกลับบรรดาสายลุย
พอแป๊บมันจะมีคนขี่กองงานห้าอ่ะ
มัน
เดี๋ยวพี่ต้อมดูนะผมจะขึ้นแบบชิวๆนะเก็บคลิปด้วยนะเก็บคลิปด้วยนะ
ชิวๆเลยมันจะเป็นความทรงจำ ผมเก็บและขอไปให้ท่านเอาหล่อๆครับ อ้าว
เฮ้ยสองแล้ว ได้มาได้ก็ลงมา
นักแข่งช่วยกันได้อะนักแข่งช่วยกันลากขึ้นไปเลย
เรียบร้อย
นักแข่งช่วยกันได้นะครับนักแข่งช่วยกันได้นะครับ ท่านขึ้นไม่ไหวนะครับท่านขึ้นไม่ไหวท่านจับมือกันเลย
ต่อแถวต่อแถวต่อแถวจะไปแซงเร็ว
นะครับ ท่านขึ้นไม่ไหวท่านจับมือกันเลยพี่ เอาผ่านเนินนี้ให้ได้ก่อน พี่มาเปิดลายขวาได้อะพี่ขึ้นไปออกขวาแล้วนะ เปิดลายขวาพี่ไปเลย หน้าขวาเยอะแยะนะ
เดี๋ยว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 ต่อแถวต่อแถว
ใจเย็น
ต่อแถวต่อแถว ไปกันใครไปเหมือนกันหมดเลย แม่งแม่งไหมล่ะ
เห็นหรือยังหน้าขึ้นไปปุ๊บซิกแซกออกขวาไปเลยพี่เห็นไหม
ตรงไหนตรงไหน ขวาเหรอ
ไปเลยพี่ชอบลายไหนจัด เลือกเต็มที่ครับ <laughs> ผ่าน โอเค ผ่าน เรียบร้อยครับโตโน่ครับไปแล้ว โตโน่ไปแล้ว